มนุษย์ทั่วไปในสังคมนี้เป็นคนในระดับศีลห้าเท่านั้นนี่ เราก็เอาดนตรีไปช่วยสิครับ ท่านมีเลยหลักของท่าน ดนตรีประกอบธรรมกับธรรมประกอบดนตรี ถ้าเอาธรรมะไปประกอบดนตรี เอาเอาขออภัยประกอบเพลงเพลงประกอบธรรมธรรมประกอบเพลง เอาธรรมะไปเล่นสินี่ อย่างนี้ไม่ถูกท่านไม่เอาด้วย แต่ว่าเอาเพลงมาเป็นเครื่องประกอบธรรม ช่วยสนับสนุน ทำให้จิตของคนเนี่ยเกิดความเบิกบานผ่องใสอะไรเนี่ย ท่านให้เลย เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกก็มีพระสูตรหนึ่งที่เป็นเพลง คือปัญจสิกขาเทพบุตร เป็นลูกน้องพระอินทร์ ก็ไปรัก กับเทพธิดาคนหนึ่ง ก็ร้องเพลงที่มีธรรมะด้วยเนี่ยนะ อะไรผมก็พูดใช้สำนวนไม่ถูกคือเขา ร้องเพลงถึง คู่รักของเขาอะโดยจิตใจที่คิดถึงอะ เนี่ยอยู่ในพระสูตรเลยนะ ชื่อสักกปานสูตร มีเพลงของปัญจสิกขาเทพบุตร ซึ่งในนั้นก็มีทั้งเรื่องของการพรรณนาถึงความรักต่อคู่รัก พร้อมทั้งเรื่องของความเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัย ถ้าหากว่าอย่างนี้มันยังโยงกันอยู่เนี่ยจะดึงจิตเขาขึ้นมาสู่ความดีงาม ไม่ใช่เอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาพาคนให้ลุ่มหลงไป นั้นเราก็อย่าทิ้งโอกาส ที่ว่าเออทำไงเมื่อเรา ทำดนตรีได้เพลงได้เราต้องหาทางเอาเพลงดนตรีเนี่ยมาช่วยคน มาเป็นเครื่องปลุกเร้ากุศลหรือนำคนเข้าสู่กุศลธรรม ทำพัฒนาจิตใจให้ดีขึ้น แล้วเพลงก็จะเป็นประโยชน์ เรื่องคาถาอะไรต่างๆนั้นกึ่งเพลงทั้งนั้น คาถาเนี่ยเป็นคีตะ ที่สังคายนาก็สังคีติ สวดพร้อมกันการสวดนั้นเป็นกึ่งเพลงเข้าไปแล้ว สวดที่เพราะเข้าไปอีกเขาเรียกว่าสรพัญญะ แทบเป็นเพลงเลย พระพุทธเจ้าก็อนุญาตมีในวินัยปิฎก พระเนี่ยไป ไปดูไอ้การมหรสพเขาเรียกว่าเข้าใจว่าคิรักคัสมัชชะ การละเล่นเป็นยอดเขาอย่างพระสารีบุตรโมคคัลลานะก็นี่นั่น ที่ออกบวชก็เพราะไปดูคิรักคัสมัชชะเนี่ย มหรสพบนยอดเขาเนี่ยดูสิ วางจิตดีบางทีไอ้สิ่งเหล่านี้มันกลับทำให้ ได้ธรรมะนะมันไปกระตุ้นมันกระทบ พระสารีบุตรโมคคัลลานะอุปติสสะโกริตะไปดูมหรสพบนยอดเขา ก็ได้ รู้สึกขึ้นมาเพราะมีประสบการณ์มาก เหมือนกับปลงเลยจิตปลงโอ้เนี่ยโลกก็อย่างนี้ เห็นมนุษย์ลุ่มหลงอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่คือท่านที่จิตขึ้นมาพัฒนาระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมองเปลี่ยนไป ก็เป็นเหตุให้ ออกบวช